กลับมาพบกันอีกแล้วครับ กับช่องพ่อบ้านทุ่งรถไถซิ่งครับ วันนี้เครื่อง ET 110สูบน้ำนะครับ สูบน้ำลงนา ไถไว้แล้วแต่ว่าน้ำมันไม่พอครับ ก็เลยว่าจะสูบเข้าอีกสักหน่อย เดินสายยาวนิดนึงแต่ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ตั้งเครื่องแบบง่ายๆครับ ตั้งเครื่องแบบง่ายๆเลยใช้ไม้พอดีกับระยะของสายพาน แล้วก็ตึงด้วยไม้กระดานแค่นี้ครับ วิธีพอดีของผมก็คือเอากะแค่ว่าควันออกนิดหน่อยครับ ฟังเสียงแล้วก็ควันออกนิดหน่อย เดี๋ยวดูควัน ควันเดี๋ยวมองไม่เห็นควัน ลองเปลี่ยนมุมกล้องดู ตำแหน่งนี้ไม่รู้เห็นไหม ควันแค่นิดเดียวพอครับ ก็คือสำหรับผมก็คือพอดี แล้วก็รอบเครื่องประมาณนี้ครับ ถ้าเร่งเยอะกว่านี้ก็ได้ครับ แต่ว่าเดี๋ยวสายจะแตกครับ อันนี้ครับพอดี โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ถ่ายเล่นๆไปครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยกันด้วยนะครับผม พูดติดขัดลิ้นพันกัน หิวข้าวแล้วครับไปหาอะไรกินก่อน ขอบคุณครับ